กลับเข้าสู่ในเบรกที่ 3 ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาพูดคุยกับคุณหมอกันต่อค่ะ อยู่ข้างๆเจนนี่เหมือนเดิมค่ะ
โรงแสดงธรรมเนี่ย เจ้าพระคุณบอกว่าเมื่อรวมกองทัพมรรคแล้วต้องสวนสนามแสดงธรรมเราก็จะมี กิจกรรมแสดงธรรมหลายอย่างมากนะครับตั้งแต่ฟังธรรมสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิมีละคร จิตตากับนครนะครับมีเบนซ์พรชิตามาเล่นนะครับมีโอ๊ตมีปุยฝ้ายมีแม็กนะครับมีอ้อมสุนิสามีแฟชั่นโชว์ธรรมะ นะครับเป็นครั้งแรกในโลกมั้ง <laughs> นะครับวัตถุประสงค์ก็คือเราอยากให้ธรรมะเนี่ยมาในรูปแบบที่ย่อยง่ายกินง่ายแล้วก็ชวนรับ แล้วคนรุ่นใหม่คนที่บอกว่าไปวัดอาจจะไม่อยากไปแต่ถ้ามางานวัดแบบงานวัดลอยฟ้าก็จะชอบแล้วหลังจากนั้นอยากจะไปวัดอยากไปปฏิบัติธรรมต่อครับ
หนูยังข้องใจว่าแฟชั่นโชว์ธรรมะนี้ จะสื่อออกมายังไงอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> แต่ตอบอย่างนี้แล้วกันว่า มีเจ้าของห้องเสื้อชั้นนำในประเทศไทย9ห้องเสื้อรู้ข่าว ว่ามีโรงแสดงธรรม เขาก็สนใจธรรมะแต่เขาบอกว่าอยากขอแสดงธรรมในความถนัดของเขาได้ไหม ใช่เป็นแฟชั่นโชว์นั้นแต่ละห้องเสื้อเนี่ยจะเตรียมชุดที่สื่อธรรมะห้องเสื้อละ5ชุด ก็จะมีแฟชั่นโชว์45ชุด แล้วนายแบบและนางแบบที่น่าตื่นเต้นอย่างนั้นนะอย่างยิ่งนายแบบและนางแบบ45คนอาสามาเดินแฟชั่นโชว์ให้ฟรี เรียกว่าแฟชั่นโชว์ธรรมศรัทธา ต้องมาดูครับ
แล้วก็อยากจะให้นะคะฝาก ธรรมะแล้วก็ข้อคิดคติดีๆถึงคุณผู้ชมทางบ้านค่ะปิดท้าย
จริงๆอยากจะยกคำของเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรที่บอกว่าชีวิตนี้น้อยนักแต่สำคัญนัก อันนี้เป็นหัวใจนะครับ ชีวิตนี้จริงๆไม่มีใครเกินร้อย นะครับเจ้าพระคุณเกือบจะเกินมาได้20กว่าวันเองนะครับเพราะชีวิตก็อยู่ประมาณนั้นแหละนะครับก็ประมาณ100 ปี แต่มันสำคัญไหมสำคัญนั้นเราต้องดูแลชีวิตของเรานะครับ ส่วนจะดูแลอย่างไร ภายในถ้าทันในวันที่7 เมษาก็มาที่งานวัดลอยฟ้าถ้าไม่ทันก็ติดตามตาม YouTube ตามออนไลน์ต่างๆ Facebook ได้ก็จะมีหลายกิจกรรมที่ท่านพลาดหรือมาก็ไม่สามารถเข้าทุกกิจกรรมได้เพราะกิจกรรมเกิดคู่ขนานกันท่านก็ไปติดตามในสังคมออนไลน์ได้ครับ
ต้องขอบคุณท่านแพทย์มากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหมวยนะคะ ชื่อจริงชื่อบุษราจารุธาดาค่ะ
ครับผมชื่อนรงค์นะครับ เป็นผู้ดูแลน้องหมวยอยู่ฮะตอนณปัจจุบันนะครับ
ค่ะ คือเจนนี่เห็นพี่หมวยนั่งบนรถเข็นแล้วก็มาร่วมในงานด้วยก็เลยอยากจะรู้ว่าทำไมพี่หมวยถึงแบบยอมรับกับตรงนี้ได้อะไรเงี้ย
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับใจนะคะ การที่คนเราเกิด อะไรที่ไม่ดีบางอย่างในชีวิต ถึงขนาดเดินไม่ได้ ทำให้ท้อแท้ใจ ทำให้ตัวเอง แย่ที่สุดในชีวิต แต่ถ้าสมมติเราตัด ดับความทุกข์ ดับความแค้น ดับความทุกข์ตรงเนี้ย มันก็จะทำให้ สุขภาพร่างกายเราดีขึ้น มองโลกในแง่ดีขึ้น สมัยก่อนเคยคิดฆ่าตัวตายตลอด หลังจากที่ออกมาจากโรงพยาบาลนะคะ แต่พอได้มา เข้าทางธรรม ถึงได้รู้ว่าการที่ เราเกิดมา ชาติหนึ่ง แล้วเราใช้ชีวิต ให้ ไม่คุ้มค่า <laughs> ไม่คุ้มค่าที่จะเกิดเนี่ย ก็คือกว่าพ่อแม่เราจะเลี้ยง กว่าเราจะโตมาขนาดนี้ แล้วเรามาคิดฆ่าตัวเองตายเนี่ยมันเป็นความคิดที่ผิดมากๆค่ะ
หนูก็เป็นกำลังใจให้นะคะพี่หมวย วันนี้ต้องขอบคุณพี่ทั้งสองท่านมากๆเลย สู้ๆ
ใจแข็ง วันนี้ ไม่เป็นตัวอย่าง ในที่เขาใช้คำว่า คนเรา ห้ามรวย ห้ามรวย ผมพูดคำเดิมเลยว่า คนเราทุกวันนี้เนี่ย ที่มันทะเลาะกันไม่ใช่เหตุผล คุณลองอยู่กับคนที่ธุระมันไม่มีเหตุผลได้ไหม โดนด่ามาก็ด่า ด่าพอแล้วพอแล้วโอเคก็ไปไม่มีเหตุผล
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะโชคดีอีกแล้วนะมาเจอพี่ปุ้ยฝ้ายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รอบสองเนาะที่เราเจอกัน
ถูกต้องค่ะวันนั้นมาสวยแล้ววันนี้สวยยิ่งกว่า
ว้ายจริงเหรอ วันนี้เนี่ยสวยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าได้เล่นละครไปแล้วหนึ่งรอบ จิตใจมันเบิกบาน <laughs> ก็เลยสดชื่น
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้บรรยากาศในงาน
บรรยากาศในงานไฟว่าแบบว่าคึกคักดีนะคะ อันนี้แค่รอบบ่ายนะ เพราะว่าพี่ๆที่เขามีประสบการณ์ในการจัดเขาบอกว่าตอนเย็นๆค่ำๆในคนจะเยอะกว่านี้ รวมถึง ในส่วนของโรงละครด้วย นั่นแหละ ยังไงก็อยากจะให้ลองเข้าไปดูละครด้วยว่ามันสนุกยังไงนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เข้ามาเดินในนิทรรศการนี้แล้วต้องแวะเข้าไป เพราะว่ามันเป็นการสื่อถึง คำสอนของพระพุทธเจ้าแบบไม่น่าเบื่อ สนุกสนานแล้วก็มีอะไรให้ตื่นเต้นตลอด พอเราดูละครเวทีเรื่องนี้จบแล้ว เราจะรู้สึกว่า เออจริงๆอ่ะตัวเรานี่แหละ ที่เป็นจิตตนครต้องลองไปดูว่ามันเป็นยังไง
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเจนนี่อยู่ที่หน้าโรงธรรมแสดงแล้วนะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะเป็นการแสดงนะคะ ละครเวทีเรื่องจิตตนครค่ะ เริ่มกันแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเจนนี่อยู่ในโรงแสดงธรรมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังเริ่มแสดงแล้วค่ะสำหรับ
พอคุณใส่รองเท้าเสร็จแล้วเนี่ย
จิตตนครนะคะ ตอนนี้ก็มีจิตตากับนครเนี่ยออกมาแล้วนะคะ
คุณจะทำอะไรต่อ
เอาเป็นว่าเจนนี่ไม่อยากรบกวนคุณผู้ชมตรงนี้มากเดี๋ยวให้ชมเลยแล้วกันค่ะ
ผมกำลังจะไปขึ้นรถต่อที่บริษัท คุณอยู่บ้านทำงานน่ะคิดถึงบ้านตัวเอง
โอ้โหอีตาบ้าไปเลยเร็วๆเข้าเดี๋ยวมันจะสาย ไป เฮ้ย น่ารักใช่ไหม
จิตตา คุณอยู่บ้านทำงาน
คุณอยู่บ้านทำงานคิดถึงผมบ้างนะตัวเอง โลโภ อยากได้อยากมี อยากเป็น โทโส โกรธา
จะไปทำน่ารักกับคนอื่นไหมเนี่ย
ใช่ ขืนจับได้แล้วก็
โอ้ยไม่ ฉันไม่ไหวแล้ว ต้องหาวิธีคลายเครียดด่วนโอ้ย นครคงไม่ว่าอะไรหรอกนะ
ไม่ว่า ซื้อเลย ซื้อเลย
กดเลย ฉันสั่งของในเว็บไปอะค่ะฉันสั่งไป20รายการ
คุณทำแบบนี้ได้ไงเนี่ยผมไม่อยู่บ้านแต่คุณสั่งของ20รายการนี่นะนี่มันทรยศกันชัดๆเลยอะ
โอ้โหทำไมต้องตวาดกันด้วยล่ะฮะอย่ายอมอย่ายอม
นี่แล้วทำไมคุณต้องตวาดด้วยฮะพูดดีๆไม่ได้เหรอไม่เห็นต้องขึ้นเสียงเลย
จะให้ผมพูดดีๆได้ยังไงฮะคุณอยู่บ้านแล้วคุณทำตัวอะไรเนี่ย ไปนอนบ้านคุณแม่ ไม่ต้องห่วงค่ะ
จิตใจสั่นคลอน โจมตีทันที
เรามันไม่ดี เรามันเลวอะ
ผมมันไม่ดีเองอะไหนจะงาน ไหนจะชีวิต ไหนจะครอบครัว หมดกัน จิตาผมขอโทษนะคือต่อไปนี้ผมจะไม่ตวาดใส่คุณอีกผมจะดูแลคุณอย่างดีผมจะไม่ไปไหนผมสัญญา
อุ้ยพอแล้วค่ะ คุณเป็นอะไรไปอ่ะไม่สบายหรือเปล่า ที่ฉันโกรธเนี่ย เป็นเพราะว่าฉันปล่อยให้กิเลสมาครอบงำจิตใจ พอฉันตั้งสติ แล้วก็กลับมามองตัวเอง จิตใจมันก็สงบขึ้น ฉันมองเห็นอารมณ์โกรธ รวมถึงอารมณ์อื่นๆของตัวเองด้วยอะค่ะ นคร ฉันว่าตอนนี้ ฉันสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีกว่าเดิมหลายเท่าเลยค่ะ
ดีจังเลยที่รัก
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะแหมจริงๆเลยนะคะ เวลาของเราไม่พอเลยนะคะ จริงๆเจนนี่อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยอยู่กับเจนนี่ทั้งวันทั้งคืนเลย เพราะว่างานใหญ่มากจริงๆค่ะเดินทั้งงานก็ไม่ทั่วนะคะ และตอนนี้เวลาของเราก็บีบเข้ามาแล้วนะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะคุณผู้ชมที่รับชมรายการโรงซ่อมจิตทาง JCTV ของเรานะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะต้องขอบพระคุณค่ะสำหรับผู้ใหญ่ที่สนับสนุนรายการของเราสปอนเซอร์ที่น่ารักค่ะ ยาน้ำสมุนไพรหยงหง น้ำดื่ม JC มิเนอรัลค่ะ กาแฟจอยคอฟฟี่และเครื่องสำอางคริสติดาค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะคะ กลับมาพบกับรายการโรงซ่อมจิตได้นะคะ ทุกๆวันหยุดนะคะจะเลิกทางช่อง JCTV แห่งนี้นะคะ วันนี้ก่อนจากลากันไปค่ะ สุขทุกข์อยู่ที่ใจคุณผู้ชมค่ะ จิตตนคร ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
นครใจนั้นย่อมบันดาลหนทางหลุดพ้น ธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นที่ใจสำเร็จได้ด้วยใจของตนจิตนรชนพึงรู้ตนต้องทำสิ่งใด จิตจึงพ้นไปด้วยหัวใจสว่างพระธรรม จิตตื่นด้วยธรรมปลุกจากฝัน เรียนรู้ความจริง